สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนพี่ๆสายปังทุกคนด้วยนะคะ วันนี้กลับมาพบกับน้องคนเดิมอีกเช่นเคยนะจ๊ะพี่ๆจ๋า วันนี้น้องจะพาพี่ๆมารีวิวเกมมาจองเว2นะคะ หรือน้องมาจองมาใจของเรานะ แล้ววันนี้น้องมีโค้ดลับมาฝาก3คำเลยนะคะ โค้ดแรกนะคะคำว่าปัง ไปค่ะดูตารางการจ่ายกันก่อนเลยแล้วกันนะคะ สูงสุดอยู่ที่
可以看到你的牌了哦。
1,000 นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่1เอ๋ย1ใจ แล้ววันนี้น้องขอพาพี่ๆไปตีตั๋ว 5กันก่อนเลยละกันนะคะ
快点吧，我的花都谢了。
สูงสุดนะคะอยู่ที่เท่าไหร่มาพอให้จังหวะนี้วายมาเชื่อมมาก่อน 5 3 จุดแรกจังหวะนี้64และวายมาเชื่อม5ขีดเต็มกระดานอีก480โอ้โหช็อตนี้เปิดแรกไปก่อนเลยนะคะ
东远一点五条。
ที่รางวัล super mega 549ปังปังไปเลยจ้ะแม่จ๋า
二条。
ยังไงนางเงินไหลมาก่อนเลยจังหวะนี้9เอ้ยแล้ววายมาไม่ได้ใช้ เอาหน่อยยังไง น้องมาจองของเราวันนี้จะพาเราสร้างตำนานหรือว่าจะมาสร้างเรื่องสร้างราวนะคะ
二条。
และจังหวะนี้แรงมาก่อนเลยค่ะ3และ scatter เข้าสวยๆไปเลยจ้ะแม่จ๋า ไปลุ้นที่หมุนฟรีกันต่อเลยละกันนะคะ หมุนฟรีวันนี้จะทีเด็ดหรือเปล่านะ เอาหน่อยจังหวะนี้ยังไง มาให้5ขีดไหลมาก่อนเลยค่ะ2เลขกูไหลมาต่อเนื่อง30 แล้ววายมาเชื่อม5ขีดอีก9โอ้โห
五条。五条。
บอกเลยว่าปังสุดๆไปเลยนะคะ ยังไงจังหวะนี้เอาหน่อย มาพอให้ มาพอให้แล้วหลุดยับยับ ยังไง บอกเลยว่าไม่ดีนะแบบนี้รางวัลรวมจบไปที่41ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้มาพอง่ายเปิดแรกไม่ค่อยเท่าไหร่นะ แต่ถ้าหลังๆมาแล้วยังเป็นแบบนี้อยู่บอกเลยว่าเลิก <laughs> บอกเลยนะคะว่าเลิกยังแน่นอนนะ ไหลกันยาวๆไปก่อนเลยนะคะที่30หมุน ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะ จังหวะนี้น้องเทสไหลมา11แล้ววายมาเชื่อมอีก 8ยังไงโอ้โหนึกว่าจะไหลยาวๆนะเมื่อกี้2จุดไหลมาก่อนเลยค่ะ4 และ5ขีดไหลมาอีก7ยังไงวายมาเชื่อมจังหวะนี้90แล้ว 3จุดเต็มกระดาน635ไปเลย
二条。二条。五条。条。二条。
ไหลมาอีก64โอ้โหไหลกันยาวๆเลยค่ะรางวัล super mega 801ปังปังไปเลยจ้ะแม่ยังไงจังหวะนี้3จุดไหลมาก่อนเลยค่ะ2เอาหน่อยมาพอให้
条。
มาพอให้เอ้ย เอาแล้ว ยังไงหมุนฟรี โอ้โหมาล้อหลอกกันอย่างเงี้ย เลดบูไหลมาก่อนเลยนะคะ3จังหวะ3จุดไหลไม่9และ2จุดไหลไม่อีก37วายมาเชื่อม5จุดจังหวะนี้อีก10และ2ขีดอีกเต็มกระดานจังหวะนี้141โอ้โหอยากได้แบบไหลยาวกว่านี้ได้หรือเปล่ารางวัลก้อนโตไปเลยนะคะ203ยังไงจังหวะนี้5จุดไหลมาก่อนเลย1และจังหวะนี้ไหลไม่อีกและวายไม่เชื่อมหน้าเงินอีกจังหวะนี้176โอ้โห เอาเรื่องจัดรางวัลก้อนโต190เลยค่ะช็อตนี้ ไหลนอกเหมือนจะไหลดีกว่าไหลในอีกนะ เอายังไงแม่และ5ขีดไหลมาก่อนเลย9และไหลมีจังหวะนี้อีก10แล้ววายมาเชื่อมหน้าเขียวจังหวะนี้567 5จุดไหลเต็มกระดานอีก773และจังหวะนี้ไหลไปอีก196โอ้โหไหลไม่หยุดฉุดไม่อยู่แล้วนะคะจังหวะนี้ ไหลปุยหลุยไปรางวัล super mega 1,585ยังไงเอ่ยขอสวยๆหน่อยได้หรือเปล่าช็อตนี้5จุดไหลไปก่อนวายมาเชื่อมเต็มกระดานอีก42เอาแล้วไงยังไงเอ่ยจังหวะนี้5ขีดไหลไปก่อน1ขอแบบไหลยาวๆได้หรือเปล่า5จุดไหลไปก่อน3เฮ้ยเอาหน่อยแม่อย่างเงียบแบบนี้ใจคอพี่ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่ ยังไง หมับเขาให้ หมับเขาให้ยังไงแม่เอ้ย โอ้โหและ5ขีดไหลไปก่อนเลย25และ5จุดไหลมาอีก7และ2ขีดไหลมาอีก4เลดบูเต็มกระดาน630ไปเลยจ้ะแม่จ๋า ไหลยาวๆไหลปุยลุยไป โอ้โหรางวัล super mega 1079ปังปังไปเลยนะคะพี่ๆยังไงเอ่ยมาพอให้ แล้วมาพอให้ เอาหน่อยจังหวะนี้ต้องเข้าแล้ว โอ้โหและหลุดยับยับ จังหวะนี้5ขีดไหลไปก่อน8และ5จุดไหลเต็มกระดานอีก47แล้ววายมาเชื่อมไม่ได้ใช้ โอ้โหแม่เจ้า เอาหน่อย สงสัยต้องขยับตัวหมีขอไปที่ตัว10เลยละกันนะคะ
好歹让我吃一个嘛。
เปิดกันเลยนะคะยาวๆ30หมุน5จุดไหลไปก่อน15โอ้โหแล้ววายมาไม่ได้ใช้ โครับที่2นะคะคำว่าจริง ยังไงจังหวะนี้2จุดไหลไปก่อน3และ scatter เข้าเฉย แล้วยังไงโอ้โห3จุดช่องแรกไม่ลงนะไม่งั้นได้ไหลอีกนะคะเมื่อกี้ ไปลุ้นหมุนฟรีกันต่อเลยดีกว่านะคะหมุนฟรีจะทีเด็ดหรือเปล่านะวันนี้นะ2ขีดไหลไปก่อนเลยนะคะและ3จุดไหลมาอีก14 5จุดเต็มกระดานอีก252อุ้ยเอาแล้ว2จุดไหลมาอีก340และวายมาเชื่อมจังหวะนี้เต็มกระดาน850แล้วไหลมาอีก440ไหลยาวๆไหลปุยลุยไป โอ้นี่แค่เปิดแรกเท่านั้นนะรางวัล super mega 1,990ยังเหลืออีกตั้ง8หมุนนะ จังหวะนี้ไหลไปก่อนเลย17และ5จุดเชื่อมอีกจังหวะนี้32โอ้โหบอกเลยว่าเอาเรื่องจัดเลยนะคะช็อตนี้ ยังไงจังหวะนี้เต็มกระดานอีกแล้วนะคะ34วายมาเชื่อมมาเลสอีก120โอ้โหมาล้อเล่นกับเส้นประสาทจริงๆเลยนะน้องมาจองวันนี้นะ เอาหน่อยแม่3จุดไหลไปก่อน อุ้ยแล้ววายมายังใช้อีกอะ ขอแบบเข้าเต็มข้อรอเต็มแข้งแบบเมื่อกี้อีกได้หรือเปล่า ยังไงโอ้โห เอาแล้วไง เริ่มแผ่วแล้วนะ จังหวะนี้3จุดไหลไปก่อนเลยค่ะ10และ2ขีดไหลมา24โอ้โหอยากได้ไหลยาวๆแบบเมื่อกี้นี้ได้หรือเปล่าจ๊ะ ยังไง หมับเขาให้เลดบูไหลไปก่อนเลยค่ะ10 3จุดอีกจังหวะนี้96และ2ขีดไหลมาอีก72เฮ้ย หมุนสุดท้ายจบสวยๆรางวัลรวมไปที่ 2,419 ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้2จุดไหลไปก่อน เอาหน่อยค่ะไหลนอกจะไหลดีเหมือนไหลในหรือเปล่านะคะรอบนี้ แล้ววายไม่เชื่อมเต็มกระดานจังหวะนี้140และ5ขีดเต็มกระดานอีก864ช็อตนี้รางวัล super mega 1,700ไปเลยจ้ะแม่จ๋า ไปกันต่อไม่รอแล้วนะคะจังหวะนี้5ขีดไหลไปก่อน18ยังไงคะขอไหลแบบยาวๆเลยหรือเปล่าและ2จุดไหลไปก่อน และไหลเต็มกระดานจังหวะนี้140มีวายมารอ5ขีดเต็มกระดาน864โอ้ไหลนอกนี่ไม่ต่างกับไหลในเลยนะบอกเลยว่าไหลปังๆไปเลยนะคะช็อตนี้ คลิปนี้ทำมาเพื่อความสนุกทำมาเพื่อความบันเทิงนะคะไม่แนะนำให้เด็กอายุต่ำกว่า18ปีมาเล่นหรือมาทำตามกันนะคะ และพี่คนไหนนะคะอยากดูเกมอะไรก็ขอเข้ามาได้เลยเด้อ เดี๋ยวน้องจะจัดทำให้ดูในคลิปต่อๆไปเลยละกันนะคะ จังหวะนี้เต็มกระดานอีก280วายไม่เกิน2จุดอีก60เอ้ยและเลขช่อง3ลงจังหวะนี้90และวายมารออีกเต็มกระดาน150ไปเลยจ้ะแม่ เลสปูแรมอีก300ไปเลยนะคะโอ้โหและปังๆไปเลยนะคะช็อตนี้คนรับที่3นะคะคำว่าจริงรางวัล super mega 1061ไปเลยนะคะช็อตนี้เอาเรื่องจัด ยังไงเอ่ยขอยาวๆแบบเมื่อกี้ได้หรือเปล่านะ เอาหน่อยมาให้2ขีดไหลไปก่อนวายมาเชื่อมเรดบูอีกจังหวะนี้27วายมาน้อง5 จุกอีก 1,296โอ้ยช็อตนี้ก็1,323เดี๋ยวน้องขอพอแค่นี้ก่อนแล้วกันนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด
二条。东园一点红。
Subscribe ด้วยเด้อสวัสดีค่ะ